โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างใต้ข้างใต้มันมีเก้าอี้ติดเยอะโอเค
อ่ะท่านี้นะคะเราจะเริ่มด้วยการยกขาเขาขึ้นแล้วก็งอขึ้นให้เขาสะโพกสูงเพื่อที่เราจะได้นวดด้านนอกของขาก่อน แต่ถ้าเกิดไปทำจริงถ้ามันทำยาก
โอ้นี่นี่นี่ตึงเหรอ
ก็ข้าม
เนี่ยเขาตึง
ก็ข้ามท่านี้แล้วให้ไปทำขาท่อนบนในท่าเริ่มแรกปกติได้เลยนะคะ
ถ้าเขาตึงจนงอไม่ได้อะไรนะคะใช่ไหมใช่ไหม
แป๊บนึงเดี๋ยวดูให้สักครู่นึง
เมื่อกี้ position ก็ไม่ได้อ๋อโอเคโอเค
หันหัน โอเค
เมื่อกี้
อ่ะโทษนะคะหยุดก่อนก็ได้
ประมาณนี้ อ่ะ
แล้วก็บิดขึ้นมาอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็ดึงให้ตัวเขาขึ้นเนี่ยค่ะ แต่ก็ให้เขาอยู่สบายๆก็ไม่ต้องชิดมากก็ได้ ให้เรามีช่องว่างในการนวดอยู่แล้วก็เซฟผ้าให้เขา เพื่อที่ว่าด้านนอกมันจะชัด แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่สะโพกขาดทำไม่ได้
อือฮึ
เราก็ให้เขาเราเริ่มท่าแรกอะค่ะ เป็นท่าด้านหลังปกติก็ได้นะคะ
ขออีกทีนะคะ
ให้มันเตียงหนืด
ยกให้พ้นเตียงอย่าไปถูกกับเตียงค่ะ ต้องยกให้ลอยขึ้นนิดนึงโอเค
โอเคได้แล้วโอเคค่ะ
ติค่ะ เราจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่ว่าเราจะคลายบริเวณช่วงของการวอร์มอะค่ะ ที่สะโพกก่อน แต่ทีนี้ถ้าไปเจอคนที่ตัวใหญ่กว่าเรามาก เราไม่มีทางที่จะอยู่แบบนี้ได้
อือฮึ
เราก็อยู่ฝั่งเดียวกันไปเลยเพื่อให้ง่ายนะคะ ก็ด้วยเริ่มด้วยท่าของการประกบมือ วนให้ทั่ว คลายสะโพก
มัดเพชรอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ วนให้ทั่ว คลายช่วงสะโพก จากนั้นนะคะ เราจะวางมือคล้ายๆกับรูปหัวใจที่เยื้องกันนิดนึง แล้วก็บิดออกแรงบิด ออกแรงบิดแบบนี้
ถูกไหมมันเป็นอย่างนี้ไหม
จะเป็นขัดๆกันหน่อยค่ะกึกกึกกึก
อ๋อโอเคอย่างนี้นี้แค่ขึ้นลงขึ้นลงซะส่วนใหญ่โอเค
ใช่ ขึ้นลงขึ้นลง เนี่ยทำให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นเราก็ apply oil เชิญเลยค่ะ ลูบขึ้นขาท่อนบนก่อน แล้วก็ลูบลงมาที่ขาด้านล่างแบบนี้นะคะ จะง่าย
อืมแล้วก็รูปลงอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เราเราตึงหรือว่าเราแข็งแรง
หรือแข็งแรงแยกไม่ออกแล้วล่าสุด
ไม่เพราะน้องเขาไม่ได้มีแบบ อะไรการยังเหมือนอย่างเรา
มีอาการอะไร
ก็ตึงค่ะขาตึง
ตึง
โอเค
เจ็บนิด
เริ่มนะคะ ลูบกระจายน้ำมันเราเอ่อ effleurage ขาท่อนบนสักสามครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มที่ milking ไปจบด้วย pumping นะคะ milking หนึ่ง สอง สาม ทำให้เสร็จก่อนนะ milking ให้เสร็จก่อน แล้วก็ปั๊ม ตอนปั๊มก็คือเริ่มที่สะโพกตรงๆก่อนได้เลยค่ะ แล้วก็ขยับเลื่อนมาที่ด้านหน้า เพื่อที่ว่าเราจะไปขาหนีบด้านหน้านะคะ
ตรงช่วงข้อพับตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มาที่ด้านหลังเพื่อให้มาตรงจุดนี้ ด้านหลังเพื่อเพราะว่าเขาจะมาด้านนี้แทน นึกออกไหม
อ๋อเราจะเป็นอย่างนี้
ถูกต้อง แต่ save เขาด้วยนะ อย่าลึกเกินนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้เป็น hand after hand แล้วจบด้วยปั๊ม
จบด้วย ปั๊ม ตรงตำหนึ่งตำแหน่ง
แต่ตำแหน่งเดิมอะค่ะ เอาทำสัก จุดเนี้ยทำให้มันคุมสักสามจุด เวลาตอนที่เราปั๊มอะค่ะ เพื่อให้ไปด้านหน้าด้วย
อ่าฮะ
อ่ะ แล้วก็ปั๊ม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ให้ทั่ว อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เริ่มด้านบนก่อนก็ได้เราใช้ฝ่ามือหมุนวน
จริงๆที่ปั๊มคือปั๊มไปไหน
อ่ะ ขอโทษทีค่ะ ท่านี้ให้เป็นปลายนิ้ววนสลับก่อน ท่านี้จะเหมือนกับท่ารีดนิ้วขึ้น แต่เราจะเฉียงออกด้านข้าง
ออกค่ะอ่า
ใช่ค่ะ
ครูครูทำมืออย่างนี้หรือว่าอย่างนี้คะ
ปกติแล้วจะไม่กำเพื่อให้มัน smooth แล้วก็เก็บได้เต็มมือจะอยู่แบบนี้
แนวเดียวไหมคะหรือว่า
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปแบบวงกว้างๆก็แนวเดียวเลย แต่ถ้าเกิดวงเราแคบเราต้องเพิ่ม ปาดนิ้วให้คล้ายๆกับใบพัด แล้วก็ปาที่ออกไปทางด้านข้าง จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เป็นท่า Light Pressure Stroke ด้านบนก่อนที่กล้ามเนื้อเฟิร์มๆที่ขาเฟิร์มๆตรงนี้แหละ ไปก่อนเอาง่ายๆก่อน เสร็จแล้วเราก็กลับตัวแล้วก็มาที่ใต้ขาด้านด้านด้านล่างค่ะ ตรงนี้ต้องยกหน่อยนึงเพราะว่าจะเจอไหมเจอว่ามีเยอะไหมถ้ามีเยอะก็คือต้องเหมือนโอบแล้วยกขึ้นช่วยด้วยอะค่ะ
ก็ไม่มากนะเออเออเออ ของพี่เยอะ
แล้วเราก็จะไปวนรอบๆสะโพกด้วยนะคะ วนรอบๆสะโพกด้วย
อันนี้วนวนลง
ไปทั้งด้านซ้ายและขวา
โอเค
เราจะใช้เป็นท่าสกูปปิ้งลงขาท่อนล่างเลย ไม่ต้องรีบนะคะ ช้าๆ ทำรอบเดียวแต่ทำให้ซ้ำพื้นที่ แล้วเราก็จะลงมาถึงเท้านะคะ แล้วเราก็จะคลายหลังเท้า แล้วก็ขอบเท้าด้านนอก คลายหลังเท้า แล้วก็ขอบเท้าด้านนอก เหมือนท่าที่เรานอนหงายอะค่ะ
ไม่ต้องยก อ๋อใช้อย่างนี้
ถ้าไม่ถนัดก็ยกขึ้นสอดมือเราไปใต้ล่าง แล้วก็อยู่แบบนี้
ก็แปลกๆนี่ อย่างนี้ไม่เคยเห็น
เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้เป็น hand after hand ขึ้นท่อนบนก่อนที่เราจะเหยียดขาเขา จับ
จริงๆแค่ถึงช่วงต้นขาอย่างนี้ใช่ไหมหรือขึ้นสะโพกเลย
พยายามให้ขึ้นสะโพก
อ๋อ
ค่ะ เสร็จแล้วจับข้อเท้าแล้วก็เข่านะคะ สอดมือเข้าไปใต้เข่าก่อน เอ้ย ข้อเท้าก่อน เสร็จแล้วก็ดันยกกลับลงมาเป็นท่านี้ ค่ะ เก็บผ้าใหม่ถ้าหลุด
ยังไม่เสร็จใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ต้องมีด้านหลังต่ออีกหน่อย เริ่มนะคะ ท่านี้จะซ้ำกัน ท่อนล่างท่อนบน มี scooping มี light pressure แล้วก็ pumping นะคะ ไล่ขึ้น อ่ะ เริ่มที่ scooping เอ่อ light pressure เราคุมแนวเดียวนะคะ วงกว้างๆหน่อย ขึ้นมาจนสุดแค่ที่ข้อพับด้านหลังก่อน จากนั้นเราก็ ปั๊ม ลูบเข่า แล้วก็ขึ้น ขาท่อนบน เน้น scooping อะค่ะ ทั้งหมดเลยแต่เน้นด้านในหน่อยนะคะ จากนั้นก็
เล่นขาด้านในเหมือนเดิม
ค่ะ อันนี้ก็ทำสองแนวนะคะ สองด้านนอกด้านใน ท่อนบน พลิกตัวหันหน้าขึ้น แล้วก็ผลัดขึ้น
ไอ้ตรงตรงสะโพกนี้ไม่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 ตวัดลงอ่ะ
ขึ้นไปหาสะโพกก่อนค่ะ ขึ้นไปหาแค่ขึ้นไปที่สะโพกก่อน แล้วเราก็จะมีปั๊มปิ้งอีกทีหนึ่ง จากนั้นพอปั๊มไล่ขึ้นมาแล้วเราจะมาเน้นอีกทีหนึ่ง
อันนี้ก็คือปะเอ๊ะอันนี้ยังอ๋อ
สูงหน่อยนะคะ อ่า ตอนตอนนี้ไม่ปั๊มใช่ไหม อันนี้เป็นปั๊มนะเป็นปั๊ม
อ๋อนี่ปั๊ม
โกยแล้วก็ปั๊ม
ไอ้แท่งแท่งเหล็กที่มันมีปลั๊กไฟที่มันเคยอยู่ตรงนี้แล้วมันหายไปไหนนะเออเอามาอ่าขอบใจ
อ่ะอันนี้ครูทำข้างนอกนี่
จากนั้นนะคะ ใกล้จบแล้วอีกนิดนึง พอปั๊มเสร็จแล้วเราก็จะเหมือนขาด้านหน้า ช้าๆหน่อย เราทำรอบเดียวนะคะ ลูบกลับตัวก็คือลูบลงไม่มีน้ำหนัก แล้วก็เอฟฟอร์ดขึ้นมีน้ำหนัก ลงไม่มีน้ำหนัก ขึ้นมีน้ำหนัก ลงไม่มีน้ำหนัก ขึ้นมีน้ำหนัก และลงไม่มีน้ำหนัก ลูบออกฝ่าเท้า ปิดผ้าซับน้ำมันค่ะ ถ้าขาเขากางออกมาเยอะ เราก็จับข้อเท้าแล้วก็เข่าดึงกลับเข้าไป
อือฮึ
ค่ะ
อ๋อ
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณ